สินค้ามาแล้วนะครับ ครบเลย สอง สี่ หก แปด สิบ สอง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เกินมาจากชุดนะครับ ก็คุณลูกค้าเอาไปด้วย เอาไว้เป็นอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็หมุนได้นะครับ ส่วนถ้าลูกค้าอยากให้มันสูงขึ้นก็หมุนตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบเป็นเกลียวขึ้นมานะครับ สภาพสินค้าทุกชิ้นไม่มีตำหนินะครับ ตรงวงแหวนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนาดบอกนะครับ กว้าง หกสิบ ตัวนี้ แปดสิบ นะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ